เจ้าแม่มลฤดีเพิ่นจะให้
คนไปขออยู่น้ำเพิ่นได้40 บาท 40 คูณ 40
ครับ
บัตรมาขอหาน้อยได้30นั่นเพิ่นซื้อชุดไทยมาถวาย
โอ้
เมื่อคืนเพิ่นได้อัน
ลาว
091 ตรง
ป๊า ตรงๆเลยนะ
โอ้
50 คูณ 50เพิ่นได้แสนกว่าเลย
แสนกว่าแล้วตั้งแต่แม่เฮาขึ้นมานี่
มือ
ตั้งแต่แม่ย่าขึ้นมานี่
จ้าตั้งแต่อยู่น้ำ
โอ้
อยู่น้ำ
โหบอกละเค้กคักขนาดครับพี่น้อง
โอ้ยไปบ่ได้ออกมาเบิ่งน้ำ
โอ้ยเสียดายแต่ละหือ
ที่ได้เนาะ
ออกผ้านี่ค่าจะยาก โอ้ยจะได้จน
เอางวดนี้รัฐบาลไทยเพิ่นได้แล้วติผู้เพิ่นมันๆนี่คนไหนล่ะหือ
มันบ่ทันออกมา
เป็นวัยรุ่นติ เขาสิได้ไปตามเพิ่นแล้วนี่ผู้เพิ่นเคยได้
หาก็พบตัวเดียวกันได้
นะครับแม่
นี่หาก็พบตัวเดียวกัน 7 7 5 1 7 6 4ค่ะ
764
ของฉันเป็นคนจุดมาว่า
โอ้
ตักบาตรแล้วก็จุดฉันจุดเองตัวนี้
อืมนี่เห็นโตพูดให้แล้ว
764
ฉันเป็นคนจุด
เอา
ของแม่เห็น 764
ขอเลขใหญ่อันนี้ฉันขอเลขใหญ่
ขอเลขไง764
ว่าได้ขอเลขหาน้อย
อืม
มาซ้อมน้ำต้นไม้เห็นสามหาแต่บ่ซื้อเลขออกสามหาเกินมาบ้าน
ครับ
เอาแม่เดี๋ยวมื้อนี้ให้แม่ซองเฮาเดี๋ยวแม่ซองได้ตัวใด
เมื่อวานที่ช่องเห็นอยู่หมองนี้สามหาพอดีอันพระอันทำเสร็จทำเสร็จเอาเลยมาทูหมองนี้เห็นสามหาไหมนี่เห็นยังอยู่อยู่เลย
เห็นอยู่นี่บ่แม่
นี่สามหา
โอ้เอาเดี๋ยวก่อน
แต่บ่ซื้อนี่หมองนี้เด้
สามา
จ้าแต่บ่ซื้อ
เอาไว้รัฐบาลไทยไปหยังรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยฉันขออันตัวนั้นที่จุดถูกขอสามตัว
ครับ
ตัวนี้ขอหาน้อย
ครับ
เห็นว่าในเลขหายังอยู่เมืองเชิงเลยมันบอกไปใส่
เอ้ยนี่แหละ
นี่
วันนี้มันสิออก
สามหาแหม
มันสิออกเลขอัน
ถ้าเบิ่งละเลขใหญ่มันสิออกบ่เพราะว่าข่อยขอตัวนี้แล้วข่อยก็ไปจุดตัวนั้นนั่งจุดนี้เพราะว่าจากอาหลวงพี่หลวงพี่แล้วนั่งสันอยู่เลยมายกมือนกเลยขอเพิ่นว่าแม่ย่าเอ้ยขอแน่อันบ่ทันถือน้ำเขา แต่ว่าบ่ถือคือตั้งแต่มือบ่ทันขึ้น
อืม
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นหักงา
ครับ
ซ้ำนี่ล่ะให้ไปเฮือน
ครับ ครับ เอาไปเสี่ยง
ให้ผู้ใดผู้ใดก็บ่เอาฉันเนี่ยนกยกมือนกเอาบัดนกไปถือมาบัดถ้าได้ท่าแป้งนี่เลี้ยวเห็นซีหาบัดงามแมลงหาน้อยออกซีหาได้แล้วว่าบ่ได้มันสิบาปเนาะได้แล้วได้10
โอ้
บาท
โอ้สาธุเพิ่นให้แสดงว่ามาให้โปรดมาผายติ
ให้ บ่แต่ตัวนี้คือบ่ถือ
เอ้าบ่แน่ได้แม่อาจจะไปรัฐบาลไทยก็ได้เด้
นี่คอมองนี่มาว่า
อืม
เอาโทรศัพท์ส่องเลยเห็นเลยซีหาไอ้สามหาไอ้ซีหานี่คือมาก่อนแล้ว
เออมันสิออกเลขไทยบัดนี้
ครับแม่นอยู่แม่
แล้ว อันเลขถูกใหญ่นั่นฉันเป็นคนจุดมาบ้านถูกเจ้าของเอามาแต่เฮือน
อืม
ตัวนั้น 64ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วได้ใบหนึ่ง
โอ้
764กันว่าออกสิไปอันคันว่าออกสามไอ้หกโต้อะจะสิเฮ็ดมองอยู่ให้ละอันแม่ยาเลย
โอ้สาธุสาธุ
คนสิเซินไปอยู่ข้างคุณอันนี้ไว้มันก่อน
ขออันนี้มาชั่วคราวก่อน
จานนี้ว่างนี่ก่อน
แต่หม่องสิเอาปู่ย่าแม่ย่าไว้เพิ่นสิขึ้นมาอีกบ่แม่นี่
คนไว้ยังอีกเด้ว่าท่านหมดเด้
อืม อยู่ในน้ำอยู่บ่ครับหรือจังได
โอ้ยเลิกนั่นเขาขุดนี่ออกไปนี่ก็เห็นเขาขุดอยู่เลาะเฮือนเลาะบ้านนั่น
โอ้อันนี้เพิ่นว่ายาวเท่าใดยาว14บ่
14ยาว14ปลายนะใส่ละกู14 30 14
ครับได้ยินว่าซั่นล่ะครับ 14ครับ14 30
14เมตรกว่า แต่ตัวป้ายมันจำบ่ได้
30ได้ยินว่าซั่นล่ะ
บัตรอันแมคโครก็เอาคืน
ครับ
มัน21215 เลขมันออก512มาขึ้น
เลขแมคโคร โอ้
สามโต้อีก
เลขแมคโคร 215
เลขแมคโคร215แล้วมันออก 512แหม
215 เลขแมคโคร215 ยาว14
215
30
จ้าแล้วอัน
อ้าว
บัตรเลขออกอันเมื่อคืนมันออก512
อ่าน
21ออกปกติบอก
ครับ
แล้ว12ออก
สองเงาเลย
VIP
โอ
โอ้บอก21ออกพิเศษ
้ ครับ
12ออกปกติแม่นอยู่ 512ให้ตลอดตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยได้ทุกคนเลย้
แสดงว่าเพิ่นมาให้ตลอดมาให้อยู่บ่ โอ
จะบัดไฟหลังกันค่าจะยังนะ <laughs> บ่ได้
แสดงว่าต้องมาขอเรื่อยๆตัวนี่เอาพี่น้องเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่อยากสิเดินทางมาอยู่ไสก็แม่บอกพี่น้องบอกพี่บอกน้องแน่
บันสลายค่ะสลายหมู่หนึ่งทงกุล่า
ตำบลทุ่งกุลา
จ้า
อำเภอ
สุวรรณภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
เดินทางจากพิกัดมาเลยเด้อครับผมนะครับ
บ้านสลาย
บ้านสาหร่ายตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เขาได้ตั้งแต่มือบ่ท่านขึ้นจากน้ำเฮ็ดอยู่น้ำน้ำเพิ่นก็ไปขออีน้อยๆนี่มันไปขอเลย
อยู่วัดเด้อครับอยู่วัด
เพิ่นได้สามโต สามโตเลขล่ามือวันศุกร์ไหม
เพิ่นได้เป็นแสนล่ะเฉพาะแม่ย่าเฮาขึ้นมานี่
แสนกว่าแล้ว
โฮมซ้ายโฮมขวามานี่
เมื่อคืนได้ 50,000กว่า
อู้
มันซื้อ50